สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สการเรียนรู้ออนไลน์โปรแกรม Adobe After Effects ในบทนี้เราจะไปเรียนรู้ถึง Effect Time Remapping กัน โดยตอนนี้ผมได้เปิดโปรเจกต์ไฟล์ที่เราร่วมกันสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือโปรเจกต์ Intro ศูนย์เจ็ด แล้ว ไปกันที่ Project Panel มาเปิดโฟลเดอร์ Asset ผมอยากจะมาเช็ค Mark Brush พี เอ็น จี Sequence ตัวนี้นิดนึง ของผมมันเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ ระยะเวลา สอง วินาทีกับ หนึ่ง เฟรม แล้วก็ สามสิบ เฟรม per sec เชื่อว่าบางคนอาจจะไม่ใช่ สามสิบ เฟรม per sec ก็ได้ ถ้าไม่ใช่เราไปเช็คกันที่ตรงนี้ครับ ไปที่ Edit Preference Import Dialog Box ก็จะขึ้นมา มาเช็คตรงนี้ ถ้าไม่ใช่ สามสิบ เฟรม per sec แสดงว่าตั้งค่านี้ไว้ไม่ใช่ สามสิบ แต่ก็ไม่เป็นไร จะเป็นเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหา หรือถ้าจะปรับมาเป็น สามสิบ เฟรม per sec เหมือนผมก็คลิกโอเคนะครับ Sequence Footage เพราะว่าการ import sequence footage ทุกครั้งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็น จี sequence Photoshop sequence import แล้วเขาจะใช้ค่านี้ ค่าที่เราเซตไว้ในนี้เป็นหลัก เราก็จะได้ frame rate ตามนั้น ส่วนคนที่ Import แล้วไม่ใช่ สามสิบ เฟรม per sec ไปแล้วเนี่ย เรามีวิธีแก้ไขโดยการมาที่ตรงนี้ คลิกขวา นี่ Interpret Footage Main ใช้วิธีนี้ เมื่อเปิดออกมาแล้ว ก่อนอื่นเรามาทบทวนนะฮะ สามสิบ เฟรมกับ สอง วินาที เราจะโฟกัสเฉพาะ สอง ส่วนคือส่วน frame rate กับ Loop แค่นั้นเอง เราจะใช้ประโยชน์จากการทำ Interpret Footage ส่วนตัวอื่นมันไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ เริ่มปุ๊บเขาก็จะเอาค่าเดิมเข้ามาตอนนี้ สามสิบ เฟรม ถ้าเกิดว่าผมปรับเป็น สิบห้า เฟรม เท่ากับว่าผมมีเฟรมอยู่ หกสิบ เฟรม แล้วผมใช้แค่ สิบห้า เฟรม เวลาผมก็จะมีเยอะขึ้นนั่นคือ ตอนนี้กลายเป็น สี่ วินาทีแล้ว ถ้าผมปรับเป็น หกสิบ เฟรม ผมก็จะเหลือเวลาเพียง หนึ่ง วินาที ดังนั้นคนที่ไม่ใช่ สามสิบ เฟรม ก็ปรับมาเป็น สามสิบ เฟรม คลิกออกมาแล้วก็จะได้ สอง วินาทีเท่าผม คลิกโอเค ลองไปดู footage ตัวอื่นกันบ้าง มาดูที่ Smoke Atmosphere คลิกขวา Interpret Footage Main คลิกเลย มาดู footage เดิมก่อน หกสิบ เฟรม per sec นะครับ นั่นก็หมายถึงว่าการจะเอา Element Footage Media File อะไรต่างๆ เข้ามาใช้ใน After Effects ไม่จำเป็นต้อง Frame Rate เท่ากันกับ Main Composition ที่เราเซตไว้ เราจะเซตไว้ สามสิบ เฟรม per sec ใช่ไหมฮะ เจ้า Main Composition แต่ทีนี้ Footage Element พวกนี้จะเป็นมากกว่า สามสิบ เฟรม ก็ยิ่งดี เพราะว่าความละเอียดหรือ speed ที่เวลาเขา play มาเนี่ยมันจะ smooth ยิ่งขึ้น สำหรับ Smoke เนี่ยผมอยากให้มาปรับค่าตรงนี้ฮะ เดิมทีเรามีอยู่หนึ่ง loop ส่วนใหญ่แล้วไฟล์ Footage Element Footage Media File พวกนี้เนี่ยเขาจะทำไว้แค่ loop เดียว ไฟล์จะได้ไม่ใหญ่ เปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บ แต่เวลาเอามาใช้งานถ้าอยากใช้มากกว่านี้ก็ต้องมาใช้กรรมวิธีอื่นเพิ่มขึ้นไป เช่นถ้าเราเพิ่มเป็นสอง loop คลิกออกมาก่อน เวลาก็จะเพิ่มขึ้น เพราะเดิมทีมัน ห้า วินาที หกสิบ เฟรม per sec อ่ะลองเช็คดูท่านหนึ่ง loop เหมือนเดิมก็ ห้า วินาที แต่พอเพิ่มเป็นสอง loop ก็ สิบ วินาที คลิกโอเคเลย แล้วมาดูกันที่ ไทม์ไลน์ นี่ตัวนี้ครับ Smoke Atmosphere เดิมทีเนี่ยเขามีอยู่แค่นี้ loop เดียวเนี่ยมีอยู่แค่นี้ แต่ทีนี้คลิปเราเนี่ยเราเซตไว้ สิบ วินาที ไม่ใช่ว่าเขามาโชว์อยู่แค่นี้แล้วที่เหลือไม่มีแล้ว เรายังอยากได้ภาพณเวลานี้โชว์แม้จะนิ่งอยู่แล้วก็อยากจะได้ภาพยาวไปจนถึง สิบ วินาที ลองมา solo Smoke Atmosphere ดูนี่ครับ Smoke Atmosphere เดิมๆเขาก็จะเป็นอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ก็หายไป ทีนี้ผมอยากให้สังเกตตรงขอบตรงมุมตรงนี้ฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวล่าง ตัวล่างขอบเขาจะมีสีดำๆตรงมุมบน นั่นหมายความว่า Layer Footage นี้มี content มีเนื้อหา มี Information อยู่แค่นี้ ไม่สามารถขยายออกมาได้แล้วเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่า layer ไหนที่ไม่มีสีดำๆตรงมุมบน แสดงว่ายังมีเนื้อหาที่สามารถจะแสดงออกมาได้อีก ถ้าคุณขยายแถบนี้ออกไป นี่ อ้าว เห็นไหมฮะ พอสอง loop เดิมทีมันห้าวิ พอสอง loop ปุ๊บ มันก็จะเป็นสิบวิ แสดงว่าเนื้อหาเขามีมาเต็มอยู่สิบวิพอดี เราลองเลื่อนดูเห็นไหมฮะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่ะ ปึ๊บ และพอถึงห้าวินาทีก็ฟุบต่อมาเลย นี่ ในการทำ Interpret ทีนี้จริงๆแล้ววันนี้เราจะคุยถึงเรื่อง Time Remapping กัน ก็เพราะสาเหตุนี้แหละครับ สาเหตุที่ว่า Element Footage เนี่ย ตัวอื่นๆก็เช่นกัน มันจำเป็นที่จะต้องยืดไปจนถึง สิบ วินาที ทีนี้กลับมาที่ Mask Brush Unsolo และมาที่ Mask Brush แล้วก็ Solo เปิดตาก่อนแล้ว Solo นี่ฮะ Mask Brush จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ ที่อยากให้เป็น สามสิบ เฟรม per sec เพราะว่าสำหรับ Mark Brush แล้วเนี่ย ความเร็วของแอนิเมชันฝีแปรงพวกนี้มันเหมาะสม แทบจะเหมาะสมที่สุดแล้วประมาณนี้ ความเร็ว ทีนี้คำสั่ง Time Remapping เมื่อเราคลิกเลือก layer ที่จะใช้คำสั่งนี้แล้ว การกระทำใดๆกับ layer มันก็สื่อถึงว่าเราต้องไปที่ drop down menu คำว่า layer ไปหาคำว่า time นี่ครับ มันจะมีชุดคำสั่งอยู่ประมาณ ห้า option เราคลิกที่ enable time remap ก่อนปุ๊บ เมื่อคลิกที่ layer ก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะสร้าง keyframe หัวท้ายขึ้นมา แล้วก็มี effect time remapping ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่สามารถขยายตรงนี้ได้ จากเมื่อก่อนเดิมๆเนี่ยมันสิ้นสุดอยู่แค่นี้ มีขอบดำอยู่ ทีนี้เราสามารถขยายเนื้อหาได้ เพียงแต่เนื้อหาที่จะมาเพิ่มเติมเนี่ย มันจะเป็นเนื้อหาของเฟรมล่าสุดก็คือที่ keyframe นี้ กด J นี่ เนื้อหาตรงนี้เขาจะมาแสดงในส่วนต่อขยายออกไป ประมาณนี้ ทุกอย่างเหมือนเดิม ซึ่งด้านหน้าก็เช่นกัน ด้านหน้าเราก็สามารถขยายได้ โดยเขาจะแสดงค่าณ keyframe นี้ เพียงแต่ว่า keyframe นี้ส่วนด้านหน้ามันมีแต่ background นะครับ เราก็กด Ctrl Z เป็นเช่นนี้ มากไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าเราเลื่อนสมมุติมาสักแค่นี้แล้วกัน แล้วมาคลิกเพิ่ม keyframe ตรงนี้ตรงด้านหน้า คลิกรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดปุ๊บ นี่ ก็จะมี keyframe ณเวลานี้เกิดขึ้น keyframe นี้เราสามารถขยายไปทางด้านใดด้านหนึ่งได้ สมมติว่าผมบีบมาด้านหน้า นั่นหมายความว่าเนื้อหาในช่วงระหว่าง keyframe เนี้ยมันถูกบีบให้ใช้เวลาสั้นลง ตรงกันข้ามกับฝั่งนี้ เนื้อหาในฝั่งนี้ก็จะถูกเพิ่มเวลาให้แสดงมากขึ้นนะครับเดาได้เลยว่าโซนด้านหน้าก็จะเร็วกว่าด้านหลังอลอง preview ดูฟุบแล้วก็ค่อยๆช้า ช่วงนี้จะจะเร็วปุ๊บ และช่วงนี้ก็จะช้า เป็นเช่นนี้ ซึ่งการทำภาพ slow motion ก็ใช้วิธีการนี้ได้ อาจจะใช้ทั้งสองอย่างเลย ใช้ Interpolate Footage โดยการปรับ Frame Rate นะครับ ประมาณนี้อ่ะลากคลุมและ delete ออกไปก่อน แล้วมาลองเช็คกันอีกสักทีหนึ่ง ถ้าเพิ่มมายืนอยู่ตรงนี้ เพิ่ม keyframe อยากให้เร็วช่วงต้นกับช่วงปลาย เราก็มาแถวๆนี้ อย่าให้ท่านอย่าเพิ่งหมด แอนิเมชันก่อน สักแถวๆนี้เพิ่ม keyframe อีก แล้วก็บีบหัว บีบท้าย ก็เหมือนเดิม ช่วงนี้ก็จะเร็ว ช่วงกลางก็จะช้าแล้วก็ไปเร็วช่วงปลายอีกทีหนึ่ง ฟึบประมาณนี้ อ้าว เลือกสอง keyframe ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ กด delete ออกไป นั่นหมายความว่าอะไร สรุปก็คือเราสามารถปรับความเร็วของแอนิเมชันให้ช้าให้เร็วขึ้นได้ โดยการปรับ keyframe ข้างใน เราก็ต้อง unsolo และปิดตา แล้วลองเปิดดูว่าความเร็วที่มีอยู่เดิมเนี่ยมันสอดคล้องกับแอนิเมชันเราไหม ซึ่งโชคดีว่ามันสอดคล้องกันอยู่แล้ว เราก็ได้แค่เรียนรู้เฉยๆ แต่เราไม่จำเป็นต้องปรับ นี่ดูนะฮะ ค่อยๆขยับไป มันพอดีอยู่แล้ว ความเร็ว ซึ่งเราสามารถเพิ่ม keyframe แล้วก็บีบให้มันเร็วได้ หรือเพิ่ม keyframe แล้วยืดให้มันช้ากว่าเดิมได้ แต่โชคดีว่าเราไม่ต้องทำ เราได้แค่เรียนรู้ ทีนี้ถ้าจะยกเลิกแค่คลิก stopwatch ออกไป ทุกอย่างก็กลับเข้ามาเหมือนเดิม เนื้อหาก็จะมีแค่นี้ มุมบนก็จะเป็นสีดำ เราไปเรียนรู้กันอีก option หนึ่งโดยการตรงนี้ก็ได้ คลิกขวาที่แถบ Layer เลื่อนไปที่ Time คราวนี้เราลองมาใช้คำสั่ง Time Reverse Layer คลิกปุ๊บ มาสังเกตขอบด้านล่างนะฮะ จะมีแถบอยู่ ซึ่งแถบนี้ได้บ่งบอกถึงว่านี่คือถูกทำเป็น reverse แล้ว layer นี้ ผลของการทำ reverse มันก็ตรงตัวอยู่แล้ว ก็คือเขาก็จะ reverse ผมเปิดตาแล้วโซโล่อีกทีหนึ่งนะฮะ เครื่องมันช้า นี่ มันจะ reverse จากหลังแล้วก็ค่อยๆเลือนหายไป ประมาณนี้ นี่นะฮะ ปุ๊บ reverse ปุ๊บ แค่นั้นเอง ทีนี้เวลาเราทำแอนิเมชันใดๆเนี่ย ช่วงแรกเราก็ใช้แบบธรรมดา แต่พอท่อนหลังเราก็ทำเป็น reverse ก็เท่ากับว่า animate เข้ามาแล้วก็ animate reverse กลับหายไป ประมาณนั้น เหมือนกับ fade in fade out ทีนี้คราวนี้เรากด Ctrl Z undo undo อีกทีหนึ่ง undo ก็เรียบร้อย กลับมาที่เดิมแล้วไปเปิดตาโซโล่ใหม่ เพื่อที่จะทดลองคำสั่งต่อไป คลิกขวา Time คราวนี้มาใช้ Time Stretch บ้าง Time Stretch ก็คือทั้งหมดทั้ง layer เนี่ยเขาตีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ การ stretch ก็คือการหดหรือขยาย ขยายทั้ง layer เลย ตีว่าให้ layer นี้มีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาตอนนี้เวลาจริงคือ สอง วินาที ถ้าปรับเป็น สามร้อย เวลาก็จะขยายขึ้น อ่ะ คลิกโอเค นี่ นี่คือการทำเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับเวลาผลก็น่าจะเดาได้ เวลาเพิ่มขึ้นเนื้อหายังเท่าเดิม speed มันก็ย่อมที่จะช้าลง ลอง replay ดู preview ฟึบ เห็นไหมฮะ ช้ามาก slow ลงเลย ดูอีกทีหนึ่ง ปุ๊บ วิธีนี้ก็ใช้ได้ เพียงแต่มันไม่สามารถเลือกทำเหมือนปักหมุดกับ Enable Time Remapping ได้ อันนี้คือ ปรับ speed ทั้ง layer เลย พูดง่ายๆ คลิกขวา Time Time Stretch คราวนี้ลองลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง เวลาก็จะน้อยลง เมื่อเวลาน้อยลงเนื้อหาเท่าเดิมความเร็ว speed มันก็ต้องเพิ่มขึ้น กด Space Bar Preview บ้างก็ได้ นี่ เห็นไหมครับ เร็วปุ๊บเลย อีกทีหนึ่งฟึบ ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าจะ cancel เราก็ time stretch กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม โอเค ก็กลับมาเหมือนเดิม คลิกขวา time freeze frame คำสั่ง freeze frame ก็คือว่าเมื่อเคอร์เซอร์ยืนอยู่ณเฟรมใดๆ ข้อมูลณเฟรมนั้นก็จะใช้ ถูก freeze แล้วก็ใช้ตลอด layer เลย นี่ไม่ว่าจะเดินหน้าถอยหลังนี่ ก็จะมี ข้อมูลของเฟรมนี้เฟรมเดียวถูก freeze อยู่ สามารถยืดได้ยาวเลยทีนี้ถ้า freeze แล้ว ไม่ว่ายืดหน้ายืดหลังได้หมดเลย ด้านหลังก็ยืดได้หดได้หมด เอาแค่ไหน เฟรมเดียว ยกเลิกคำสั่งได้ด้วยการทำง่ายๆ คลิก stopwatch ทุกอย่างกลับเหมือนเดิม คลิกขวา time คำสั่งสุดท้ายคือ freeze on last frame ปุ๊บ ความหมายก็คือว่า เขาจะ freeze เฟรมสุดท้าย หลังจากนั้นเนื้อหาเขาก็จะยืดให้คุณสามารถเลือกใช้ได้แค่ไหน แต่จะ เอาค่าของเฟรมสุดท้ายคงที่ตลอดระยะเวลาที่คุณอยากใช้ตามแถบ layer นี้ ส่วนด้านหน้าทุกอย่างเหมือนเดิม ปึ๊บ นะฮะ ก็คล้ายๆกับการทำ enable time remap เลย คล้ายกันเลย จะว่าไปแล้วก็คือใช่เลยไม่ใช่คล้าย ปึ๊บ นั่นแสดงว่าเราเพิ่ม keyframe ได้ ถ้าจะเร่ง speed แถวๆนี้ก็ลองเพิ่ม keyframe ดู ปุ๊บ แล้วบีบ อ่าลองดู ปุ๊บ อ่า แล้วก็ช้า เหมือนกับ time remap เลย ดังนั้นเมื่อมาถึงคำสั่งสุดท้ายแล้ว ความเร็วเราได้ที่อยู่แล้วก็ลบ keyframe กลาง กด delete ออกไป แล้วก็ใช้ค่านี้ได้เลย เราใช้ค่านี้มันสอดคล้องใช้เลย Unsolo ปิดตา ฟุบทีนี้ยังมีเหลือพวกที่ไม่ครบ สิบ วินาทีอยู่อีกสอง layer ไปโซโล่กัน ปุ๊บ ตัวนี้คือ Smoke แบบนี้ฟุบถ้าเราจะทำ loop เราก็ต้องไป Interpret Footage ทีนี้ถามว่าเราแคร์ตรงนี้ไหม เพราะว่า loop ที่สองเนี่ยเขาก็จะหายไปก่อน แล้วก็ค่อยมี หรือเราจะคลิกขวา Time Freeze on last frame ดี เลือกเอา ใช่ไหมแต่พอเลยมาตรงนี้ปุ๊บก็นิ่งเลย ซึ่งจริงๆทุกอย่างแอนิเมชันทุกอย่างมันก็นิ่งไปหมดแล้วนะ ช่วง ห้า วินาทีนี้ ก็เลือกเอา คลิก stopwatch ยกเลิก แล้วลองเลือกเอาดูว่าเราจะไป Interpret Smoke นี้ โดยการเพิ่ม loop หรือเปล่า Smoke เอ็ม โอ วี คลิกขวา Interpret Footage Main ปรับเป็น สอง loop ปุ๊บ คลิกโอเคฟุบผมขอเลือกใช้การทำ loop แล้วกัน ผมไม่แคร์ตรงนี้สักเท่าไหร่ ฟุบขึ้นมาใหม่อีกรอบก็ได้ Unsolo ดู ฟุบ นี่ฮะ ช่วงนี้ ก็ไม่เห็นจะแปลก จริงๆแล้วเขาแอนิเมชันหมดกันตั้งแต่ สอง วิ สาม วิกันแล้วประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งครับ Flare Solo Flare ตัวนี้ พื้นฐานเขาวูบหนึ่งตัวนี้ทำ loop ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้า loop อีกรอบหนึ่ง มันเหมือนเป็น transition loop ไม่ได้แน่นอน ดังนั้นคลิกขวา Time Freeze on last frame แล้วกัน ก็คือ ม็อบแมป ม็อบแมป เสร็จแล้วก็นิ่งไปแถวๆนี้ก็ไม่แปลก Unsolo แล้วเดี๋ยวผม preview เสร็จแล้วกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ หลังจากผม RAM preview จนได้แถบเขียวนี้มาทั้ง สิบ วินาทีแล้วเรากลับมาดูกันครับ ปุ๊บ ฟุบ ทีนี้ทุกอย่างมีครบยาวไปจนถึง สิบ วินาทีเลย อีกทีหนึ่งฟุบ นี่ ก็ยังเหลืออีก สองสาม อย่างที่จะต้องมาเรียนกันต่อไป ทีนี้เราก็ไปที่ไฟล์ Increment and Save ฟุบ เราก็จะได้เป็น Project Intro ศูนย์แปด ละ สำหรับบทเรียนนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วไว้พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ